25,000 กีบนะครับทุกคน ก็ประมาณ 50 บาทนะ ตั้งให้พี่เลยตั้งให้พี่เลยตั้ง ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปากเซสปป.ลาวครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ บ้านโทง บ้านโทงนะครับผมอยู่ที่ร้านบิงซู <laughs> บิงซูสาวสวยแห่งปากเซสองคนที่กำลังขายอยู่ตรงนี้ใครมา อุดหนุนด่วนนี่ <laughs> น้องยิ้มใหญ่แล้ว เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่แบบช่วงร้อนๆแบบนี้ผมบอกว่าเลยว่า ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะนะ หวานกำลังดีแต่ถ้าแม่ค้าทำไปหวานเยอะกว่าเดิมนี่ เหลือได้แล้วต่อไปทำยังไงต่อแต่ง เลือกท็อปปิ้ง ได้3อย่างจากทั้งหมด4อย่างโอ้ยใช่ น้องเลือกให้พี่เลย นะ นี่ครับดู ท็อปปิ้งไม่เท่าไหร่ครับแต่ความตั้งใจนี่เกินร้อยนะ พอดีเราเดินผ่านมาครับทุกคนแล้วแบบ เห็นน้องเขา เปิดร้านตั้งอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายข้างถนนที่แบบข้างๆเป็นร้านที่เขาปิดกันไปหมดแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ต้องช่วยเหลือกันสักนิดนึงต้องเข้ามาอุดหนุนที่ไหนได้ กลายเป็นแบบเจอแม่ค้าสาวสวยครับนี่เท่าไหร่นะครับบอกราคาอีกครั้งหนึ่ง25ก็คือ 25,000 กลีบโอ้ย 25,000 กีบนะครับทุกคน ก็ประมาณ50 บาทนะ ตั้งให้พี่เลยตั้งให้พี่เลยตั้งให้ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ไม่เห็นไม่เป็นไรครับดูแม่ค้าไปก่อนแล้วกันนี่ สวัสดีทุกคนครับผมอยู่ใกล้ๆกับ อะไรเนี่ย <laughs> ผมไม่ถูก เอางี้ดีกว่าสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ปากเซครับสปป.ลาว นี่พอดีผมเดินออกมาจากโรงแรมนะจริงผมลืมติดกล้องเนี่ยผมเพิ่งจะมาเปิดกล้องตอนที่ผมกำลังจะ เดินกลับโรงแรมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ จะเรียกว่าหลงก็ไม่หลงหรอกเพราะว่าผมดูแมปเดินมา แต่ผมเห็นหน้าโรงเรียนผมว่าจะเดินไปสำรวจหน้าโรงเรียนสักหน่อยนะครับ ที่นี่อ่ะรถเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ ดังนั้นต้องดูซ้ายดูขวาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นดูขวาดูซ้ายให้ดีนะ โอ้นี่เขาเป็นแบบเหมือนปิ้งย่าง แล้วก็มีกับข้าว โอ้ นี่มีเป็นกับข้าวครับทุกคน บรรยากาศหน้าโรงเรียนแต่เป็นโรงเรียนเหมือนน่าจะเป็นโรงเรียนประถมนะ ประถมอนุบาลอะไรแบบเนี้ย โอ้เขาก็มีแบบของกินนะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่า ผมเห็นควันละเห็นควันเห็นมีการก่อไฟ มันต้องมีของปิ้งย่างหรืออะไรแน่นอน เดี๋ยวเดินไปดูครับ เป็นโรงเรียนอนุบาลนะ ที่นี่เราต้องดูขวาดูซ้ายดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อน เป็นโรงเรียนประถมจริงๆด้วย เด็กเยอะแยะเลยครับ โอ้ของกินเยอะเหมือนกันนะหน้าโรงเรียนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าจะประเทศไหนนะ จุดตายจริงๆนะ โอ้โรตีครับนี่โรตี โหแผ่นใหญ่น่ากินมาก นี่ครับบรรยากาศหน้าโรงเรียนนะนี่ฝั่งนี้ก็ของกินเยอะมากครับ โห เป็นตลาดย่อมๆเลยนะมีประมาณเป็น10 ล้านได้นะนี่ ไก่ย่างครับ ของย่างปิ้งย่างนะ โอ้เดี๋ยวพาเดินดู โอ้ร้านนู้นคนเยอะเลยครับน่าจะเป็นกับข้าวนะ ปิ้งย่างส่วนใหญ่ โอ้คนเยอะมากครับ โอ้โหดูคนมุง วันนี้ร้านข้าวแกงครับร้านกับข้าวครับที่ลาวโอ้โห โอ้คล้ายๆที่ไทยเลยนะ โอ้ดูแม่ค้าขาย ดูสะอาดดีครับเขาซีลมานะเรียบอย่างเรียบร้อยเลยนะ นี่ผัดอันนี้น่ากินมากดูนะไม่รู้ผัดอะไรอะข้าวผัดหรือเปล่านะ น่าจะเป็นข้าวผัดนะแล้วก็มีผัดเส้น นะครับเป็นเส้นแล้วผัดวุ้นเส้นนะ วิธีการกินเดี๋ยวไปดูแกงนะฝั่งนู้นมีแกงด้วย โอ้ดูแม่เขาตัก น่าจะเป็นยำอันนี้น่าจะเป็นยำนะ ยำหมูยอหรือเปล่านะไม่แน่ใจ กลืนน้ำลายเลย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น โอ้โห โอ้มีแกงครับทุกคนมีแกงมีอะไรเยอะแยะเลย มีต้ม นี่ต้มจืด เฮ้แกงเห็ดต้มลาวนะครับ ดูร้านกับข้าวเขาก็คือ feel แบบบ้านเราที่ประเทศไทยเหมือนกันนะไม่ต่างกันนะ ดูนะแล้วขายดีมากนะ คนเต็มเลยครับ โอ้โห ดูไปแต่ละเมนูเขาเนี่ย โอ้โหนี่ของโปรดผมเลยนี่เครื่องในผัดเนี้ย เครื่องในหมูนะครับนี่มีตับมีไส้มีกระเพาะอะไรแบบเนี้ย ดู สุดยอดเลย ดูนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่คือเป็นเหมือนตลาดย่อมๆเลยนะขายกับข้าวนะครับ นี่ วันนี้ผมอยู่ที่ปากเซนะครับสปป.ลาวนะเป็น ลาวฝั่งใต้นะครับนะเพิ่งมาถึงวันแรกวันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศ ดูครับ ดูครับ กับข้าว ลาบครับ <laughs> คิวยาว ร้านแทบแตกคนแน่นมาก ดู ไม่ทันครับคนขาย2คน ดู ร้านเขาดูสะอาดสะอ้านนะร้านนี้นะแล้วกับข้าวก็ดูคล้ายๆที่ไทยมากครับ ใครมาประเทศลาวแล้วก็จะเจอ feel บรรยากาศแบบนี้ครับ ดู นี่ชอบคลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยครับนะกดติดตามกันด้วยนะ สุดยอดครับ เป็นเมนูอาหารเย็นของคนที่นี่นะวิธีการกิน นะครับของคนลาวที่ปักเซนะ นี่ขายดีจริงนะเมนูนี้ผมยังชอบเลย สุดยอดเลย นี่ฝั่งนู้นเขาก็มีนะ มีของกินอยู่นะครับ นี่ โอ้โห พาทุกคนดูนี่พาเดินตลาดเลยนะ EP นี้นะครับ เปิดประเดิม EP แรกแล้วก็กล้องตัวใหม่ด้วยนะครับ นะ โอ้อันนี้ขนมหวาน พวกแบบลอดช่อง อันนี้น่าจะซื้อแบบเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะ น่าทานมาก มีหลายอย่างเลยนะ นี่ร้านนี้ก็จะเป็นกับข้าวเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเน้นไปทางแบบของปิ้งย่างนะ มีผัดเส้น โอ้ ผัดเส้น นี่ปิ้งย่าง คือบอกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมประทับใจที่ลาวมากก็คือเรื่องของปิ้งย่างเนี่ย ที่นี่เขาแบบเด็ดจริงนะ โอ้ดูนี่เขาปิ้งย่างครับทุกคน ดูครับ ก็ทำสะอาดด้วยนะนี่ โอ้โห ดูครับย่างกันไม่ทันเลยนะ ดูอ้ายเขาแบบ นี่ ต้องกำมาเป็นแบบ พวงๆแบบนี้เลยนะทุกคนดู ไม่ทันเลยนะ อันนี้ชิ้นเนื้อแดดเดียวแม่นบอย
แม่น
โอ้เนื้อแดดเดียวครับ โอ้นี่ทาครับทา สูตรเด็ดเคล็ดลับน้ำมันนะ สองเตานะให้ดูอ่ะเอาไม่อยู่นะครับ ย่างกันไม่ทันเลย ดูครับ